สวัสดีครับน้องจุ๊บจิ๊บครับ
สวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของน้องจุ๊บจิ๊บ ในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสิบเจ็ดครับ อ่าสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายของน้องครับ ที่จะมาเล่าแนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับสำหรับคลิปแรกก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วตั้งแต่ต่องวด เดี๋ยวในโค้งสุดท้ายนี้ท่านผู้ชม มา ฟังด้วยกันครับว่าน้องฝันว่ายังไงได้แนวทางตัวเลขเป็นตัวไหนเนาะครับ จุ๊บจิ๊บฝันได้จักมือแล้วลูก
สองมื้อแล้วจ้ะ
สองมือแล้วเนาะครับโอเคครับเดี๋ยวให้จุ๊บจิ๊บเป่าความฝันให้อ่าพี่ป้านาอา
จ้ะ
ฟังแน่เนาะ
จ้ะ
ครับว่าฝันว่าจังไหนลูก
จ้ะหนูฝันว่าหนูไปบ้านเกิดแม่จ้ะอยู่บุรีรัมย์
ครับ
แม่ก็พาไปเที่ยวอยู่เขาพนมรุ้งจ้ะ
ครับ
ไปเขาพนมรุ้งปุ๊บ ย่างขึ้นไปสูงๆหมดเลยจ้ะ ย่างไปเรื่อยๆกว่าสิฮอดก็ สองครึ่งชั่วโมงจ้ะครึ่งชั่วโมงกว่าสิฮอดจ้ะเมื่อยเมื่อยจ้ะขึ้นไปเหงื่อแตกเต็มตัวอยู่จ้ะขึ้นไปแล้วไป ไปเห็นยายอันนึงยายเพิ่นบอกว่าแจกข้าวโพดแจกข้าวโพดเพิ่นว่าจังซี่จ้ะหนูก็ไปเอานำเพิ่นมากินฝักหนึ่งหนูก็ย่างขึ้นไปต่อย่างขึ้นไปต่ออีก ก็เห็น หลวงตาบ่สององค์จ้ะ
ครับ
จ้ะสององค์เพิ่นกำลัง เถียงกันดึงอันอิหยังก่อนนะจ๊ะเขาเรียกสบงผ้าเหลืองอะจ้ะ ผ้าเหลืองเพิ่นดึงกันอยู่จังซี่จ้ะสองสององค์เพิ่น แล้วก็ว่า หลวงตาเป็นหยังกันน้อจ้าหนูว่าจ้ะ หนูว่าเป็นหยังกันน้อจ้าหนูว่า หลวงตาก็บอกว่า เถียงกันนี่ล่ะเว้าบ่ลงโตกันเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะโยมเพิ่นว่า จ้ะหนูก็เลยว่าเรื่องหยังน้อจ้า เรื่องเลขมันออกนี่ล่ะเพิ่นว่า ผู้หนึ่งก็ว่ามันออกสองสี่แปดผู้หนึ่งก็ว่ามันออกเจ็ดสองเก้าเพิ่นก็ว่าจั่งซี้จ้ะ
อืม
จ้ะหนูก็ว่า ตกลงแล้วมันออกจั่งใดน้อหลวงตาจ้าหนูก็ว่าหลวงตาก็ว่าเอ้าซั่นโยมก็ตัดสินเบิ่งว่าโยมได้เบิ่งบ่เลขมันออกตัวใดบอกหลวงตาแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ หนูก็ว่าเลขมันออกเจ็ดสองเก้าหนูก็ว่าจั่งซี้จ้ะ แล้วเพิ่นก็บอกว่านั่นแสดงว่าข้อยถูกเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเถียงกันน่าจะสององค์เพิ่น จ้ะ
อืม
ส่ำนี้ล่ะจ้ะหนูฝันส่ำนี้จ้ะ
ครับครับ แปลว่าน้องจุ๊บจิ๊บนี่ฝัน ได้ตัวเลขจากหลวงตาที่ว่าบอกเลขเนาะในความฝัน
แม่นจ้ะ จ้ะ
อ่าใจความสำคัญนี่อยู่ที่ หลวงตาสองลูก
แม่นจ้ะสองรูปสององค์
ครับ หลวงตานี่เป็นหลวงตา อ่าที่จุ๊บจิ๊บรู้จักบ่ในความฝัน
บ่รู้จักจ้ะหลวงตาที่แบบไปพ้ออยู่วัดข้างเทิงเลยจ้ะแบบอยู่สูงสูงพู้นน่ะจ้ะ
อืม
จ้ะ
ก็คืออยู่บนบนอยู่บนเขาพนมรุ้ง
แม่นบนเขาพนมรุ้งจ้ะ
อ๋อจริงๆแล้วจุ๊บจิ๊บเคยไปเขาพนมรุ้งบ่ลูก
เคยไปแต่ตอนน้อยน้อยจ้ะตอนนี้บ่ทันได้ไปจักเทื่อ
อ๋อคือเคยไปอยู่
จ้ะ
คุณแม่พาไป
จ้ะ
แม่นุชพาไปเนาะ ครับ อ่าฝันว่าตัวตัวของตัวของนี่ไปกับคุณแม่ ครับแล้วก็เดินขึ้นเขาไป
แม่นจ้ะ
ครับแล้ว พอไปถึง จุดสูงสุดของเขาเนาะบนเขาคือไปเจอพระสองรูปเถียงกันเรียงเลขอยู่
แม่น แม่นจ้ะ
ครับ แต่ละคนบอกว่าเลขของตะของนี่ถูก
ถูก
ครับแล้วให้จุ๊บจิ๊บเป็นคนตัดสินให้
ให้ให้ให้หนูเป็นคนว่าเออ มื้อนี้เลขมันออกตัวใดบอกหลวงตาเบิ่งว่ามันออกบ่เพิ่นก็ว่าจั่งซี้จ้ะ
อ๋อ
มันก็ออกเจ็ดสองเก้า
จุ๊บจิ๊บบอกว่าเลขมันสิออกเจ็ดสองเก้า
หนูก็ว่า จ้ะเพราะว่ามื้อนั้นมันเป็นมื้อเลขออกเพิ่นก็มาเถียงกันหลังเลขออกว่ามันออกตัวนี้ตัวนี้เพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อครับครับ
จ้ะ
อ่าตัวเลขที่ จุ๊บจิ๊บให้หน้าเขียนไว้ให้เนาะคือตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับนี่ครับแนวทางความฝันของน้องจุ๊บจิ๊บครับ ตัวเลขมีสองสี่แปดที่หลวงตารูปหนึ่ง
เป็นคนเว้าจ้ะ
เว้าเนาะว่าเลขเลขตะของสิถือครับ
แม่นจ้ะ
แล้วอีกรูปหนึ่งบอกว่าเจ็ดสองเก้า
แม่นจ้ะ
ครับว่าเลขตัวนี้สิของตะของสิถือคือกันครับ สำหรับ เจ็ดสองเก้าเนาะครับให้ระวังเจ็ดสองหกไว้นำแน่ครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเลขหกกับเลขเก้าเนาะครับก็ผมก็บอกเป็นประจำเนาะครับว่าให้ระวังไว้ครับถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะครับ สำหรับเลขสามตัวก็อย่าลืมตัดเลนเป็นเลขสองตัวนำแน่ครับท่านผู้ชมครับ อ่าถือว่าเป็นฝันได้เลขแล้วก็ฝันดีมากเนาะจุ๊บจิ๊บจำจำตัวเลขได้แม่นเลยแม่นบ่ลูก
จ้ะ จำแม่นเลยจ้ะ
อ๋อครับครับอืมก็โอเคน่าสิประมาณนี้ครับตัวเลขแต่เฮาบ่รู้ว่าตัวใดมันสิมาเนาะเพราะว่า
แม่นจ้ะ
อ่าในความฝันนี่จุ๊บจิ๊บว่าเลขมันสิออกเจ็ดสองเก้าคือบอกหลวงตาไปหลวงตาบอกว่าอ่าถ้าจังซั่นเลขหลวงตาถูกแล้วหลวงตาว่าจังซี่แม่นบ่
จ้ะ แม่นจ้ะ
อ๋อครับครับ อ่าบ่แน่ครับอาจสิมาตามที่จุ๊บจิ๊บฝันก็ได้ครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านใดมักแนวทางตัวเลขที่น้องให้มาเนาะครับ ก็พิจารณาเบิ่งครับเพื่อตรงใจครับ อาจุ๊บจิ๊บเลขสองหางนี่จุ๊บจิ๊บมักตัวใดเป็นพิเศษลูก
หนูมักสองสี่แปดจ้ะ
อ๋อคือจุ๊บจิ๊บมักสองสี่แปด
จ้ะ
หลายที่สุด
จ้ะ
สาเหตุมาจาก
บ่ได้มาจากหยังหนูมักซื่อซื่อหนูเห็นแล้วหนูก็มักเลย
อ๋อโอเคครับ
หนูว่ามันงามดีหนูว่า
อ่าแต่ แต่ในแต่ในความฝันนั้นหลวงตาอีกรูปหนึ่งเพิ่นบอกว่าอ่าสองสี่แปด
แม่นจ้ะ
ก็เลยมักมักมักไอ้ตรงข้ามกัน
แม่นจ้ะมักตรงข้ามกันเลย
ครับ ครับเพราะว่าในความฝันจุ๊บจิ๊บบอกว่าเลขมันสิออกเจ็ดสองเก้าเนาะ
เลขมันออกเจ็ดสองเก้า
ครับแต่จุ๊บจิ๊บชอบจริงๆก็คือสองสี่แปดครับท่านผู้ชม
แม่นจ้ะ
ครับ อ่าก็เอาตามนี้เนาะ ครับ
จ้ะ
ในงวดนี้ไม่แน่น้องจุ๊บจิ๊บอาจจะให้โชคกับท่านผู้ชมอีกก็ได้ครับอาจจะเป็นเลขสามตัวครับแต่เลขของน้องก็ อ่าเพิ่งหลุด งวดแรกเนาะที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะ
จ้ะ
อ่าที่ผ่านๆมาก่อนๆนู้นก็เข้ามาตลอด
จ้ะ
ครับโอเคครับ อ่าสุดท้ายนี้ครับผมเขยอีสานใต้เนาะครับก็ อ่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ นำตัวเลขของน้องไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆแล้วก็มีโชคมีลาภมีแต่ความสุขกันทุกคนทุกท่านครับ แล้วก็ขอขอบคุณน้องจุ๊บจิ๊บมากๆที่มาแบ่งปันมาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะ ครับ
ค่ะ
ไม่แน่อาจจะมาก็ได้ถ้าไม่มาคลิปแรกก็ มาคลิปที่สอง
แม่นจ้ะ
อ๋อครับครับไอ้งวดนี้จุ๊บจิ๊บมั่นใจมั้งลูก
มั่นใจจ้ะ
ถือว่าฝันดีที่สุดเนาะแต่ละรอบแล้วก็ฝันแตกต่างกว่าแตกต่างกว่าสู่รอบเลย
จ้ะฝันดีที่สุดเลย แม่นจ้ะ
ครับรอบนี้ฝันไปถึงจังหวัดบุรีรัมย์เนาะไอจังหวัดบุรีรัมย์นี่เป็นบ้านเกิดของ
จ้ะ บ้านเกิดแม่
บ้านเกิดแม่
จ้ะ
จริงๆแล้วจุ๊บจิ๊บนี่โตอยู่บุรีรัมย์บ่ลูกหรือว่าจังไหน
หนูอยู่นี่จ้ะ ศรีสะเกษนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อหนูมาเกิดอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
แม่คือแม่นี่มาได้แฟนอยู่นี่
แม่นจ้ะ
อ๋อครับครับแต่แม่กับพาจุ๊บจิ๊บไปเยี่ยมบ้านอยู่
จ้ะ
อ๋อโอเคครับ อ่า ก็มีประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ โชคดีเฮงรวยๆครับถูกหวยกันทั่วหน้าครับผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบที่ไว้เพียงแค่นี้ครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ